บุคลิกผู้ชายใจดีพูดจาตรงไปตรงมาทว่ามีอารมณ์ขัน นี่คือหนึ่งในเอกลักษณ์ประจำตัวของลักษณ์ วจนานวัชกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เราว่าเริ่มต้นทำงานเป็นลูกหม้อธกสมากว่า สาม ทศวรรษ แม้ชื่อป๋าหน้าเป็นนักการธนาคารแต่ภารกิจการทำงานที่ไม่เหมือนสถาบันการเงินอื่นๆ คือต้องลงพื้นที่คลุกคลีกับเกษตรกรทำให้ได้มองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรไทย ที่ยังต้องประสบปัญหาเรื่องของราคาสินค้าการเกษตรเดินหน้าสานต่อยุทธศาสตร์ประกันราคาสินค้าการเกษตรร่วมกับภาครัฐ ให้เกษตรกรซึ่งเปรียบเสมือนผู้สร้างชีวิตได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ผมคิดว่าบ้านเราได้เปรียบกว่าอีกหลายๆประเทศนะครับถ้าเรา ถ้าเราพยายามทำสองสามประการนะครับประการแรกก็คือเรื่องของ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะครับซึ่งมีอยู่มากมาย ในการที่จะลดต้นทุนในการผลิตอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับทั้งในแง่ของ พันธุ์พืชที่ปลูกทั้งในแง่ของวิธีการทางด้าน เขตกรรมต่างๆนะในการ เพาะปลูกพืชเนี่ยนะครับซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องเรื่องเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะ พึ่งพาสิ่งเหล่านี้ให้มากไว้นะครับ แล้วก็พยายามพึ่งพาการ ซื้อปัจจัยนำเข้านี่ให้น้อยลงนะครับ
ด้วยฐานลูกค้าที่มีมากถึง หก ล้านครัวเรือนหรือกว่า สามสิบห้า ล้านคนทั่วประเทศ ย้ำกับพนักงานให้ยึดหลักการทำงานด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ ดูแลเกษตรกรเหมือนเป็นคนในครอบครัว พร้อมกับการพัฒนางานบริการที่อยู่บนพื้นฐานการเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ขณะนี้เนี่ยบ้านเราก็มีการ มีระดับของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยที่มีความก้าวหน้าขึ้น ก็จะมีอาชีพทางด้านพาณิชยกรรมอาชีพทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านบริการนะครับที่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ดึงความสนใจนะครับของคน ที่เคยประกอบอาชีพอยู่ในภาคการเกษตรเนี่ยไปนะครับก็ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมยังคิดว่า อาชีพทางด้านการเกษตรก็ยังเป็นอาชีพที่สำคัญสำหรับสังคมไทยเราอยู่นะครับ
วางรากฐานพัฒนาองค์ความรู้และภูมิปัญญาทางการเกษตร ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพิ่มขีดความสามารถของเกษตรกร รองรับการเปิด เอ อี ซี ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แม้อยู่ในช่วงเริ่มต้นก็นับเป็นกลยุทธ์สำคัญ ที่ผู้บริหารคนนี้คาดหวังให้ผลผลิตทางการเกษตรของไทย ได้เติบโตก้าวไกลในตลาดโลกอย่างยั่งยืน